สวัสดีจ้า ตอนนี้น้องจัดกับน้องซันกะย่างเก็บขยะรอบบ้านนะจ๊ะสวัสดีค่ะหรือยัง
นี่ค่ะ
ขยะจ้ะ ไป เอาไปทิ้ง
เอายามาเข้าไฟเลย ผ้าสิ
มื้อนี้หลวงตามาจ้าหลวงตา
ผ้าที่เสื้อผ้า
ถางป่าให้แปลนมือเติดอยู่จ้านะ
เออนึกว่าเสื้อผ้า เอาใส่เข้าเลย
หนูอย่าใกล้หลวงตาคักลูก
ไม่เป็นไร
เอาขยะไปทิ่ม
เอาเข้าเลยเอาว่างจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็จะลุกลามมาอีก
น้องซันถอยออกมาลูก
เสียงมันดัก
หลวงตาเฮ็ดแปลนเมื่อจ้านี่สวัสดี
เฮ้ยมันไม่ตักลงมาก
ดีที่เริ่มจากถนนจ้า
เอ้ยแต่จะเอามาสิ
แต่ว่านู่น
มันไม่
ข้างหลังนะเดี๋ยวมือรุ่นที่หลวงตาถางแล้วเดี๋ยวเปิ้นสิถ่ายให้เบิ่งใหม่จ้าว่ามันกว้างมันยาวส่ำใด อันนี้ก็
ดอกมะม่วงกินเลย
เบิ่งหลวงตา ขึ้นตัดจ้า แล้วก็เฮ็ดฟืนอ้อมต้นไว้ให้อีกต่างหาก เก็บมาหมดแล้วใช่ไหมขยะ
อ้อมแล้วเก็บทางนู้น
คุณนะบรรดาหมากับลูกๆ นี่แหละค่ะมันจะ ประมาณนี้นะจ๊ะแต่ว่าเพิ่นจะให้เบิ่งว่า หลวงตามาคราวเดียวก็คือแปลนหมดคือ หลวงตาเรามักทำความสะอาดมักแบบ กวาดแบบแปลนหมดเติดเลยจ้าเนี่ย บริเวณก็สิประมาณนี้เลยจ้าเพราะว่า อันนี้มันทะลุมามันก็เป็นสวนผักเลยจ้าแถวเนี้ย เดี๋ยวเพิ่นสิพยายามถ่ายแบบรอบๆให้เบิ่ง คือมันจะแปลนค่อนข้างจะแปลนเลยละจ้า แต่ว่าด้านหลังหลวงตาว่าหลวงตาสิเฮ็ดให้ กำลังสิแปลนอีกจ้ะด้านข้างหน้า อันนี้ยายบัวเรากำลังเฮ็ดแนวกินอยู่จ้ะ อันนี้มันเศษผักให้ไก่ ให้ห่านจ้ะ
ลันไปก็พูดอีกนึง
ไก่น้อยจ้ะ ไก่น้อยกับห่าน อันนี้ก็ กะตรงนี้ทันยางอ้อมมานี่ก็เป็นทะลุไปมองเมื่อกี้แล้วจ้ะมองไอ้ ที่หลวงตาอยู่เมื่อกี้จ้ะ อันนี้มะม่วงค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ นี่จ้ะมันจะประมาณนี้ อะไรจะประมาณนี้ค่ะ อันนี้กำลังจับหมากแล้วเนี่ย อันนี้จะเป็นบริเวณทางไปทางทะลุไปทางหลังเลยจ้าแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแต่ก่อนเป็นหม่องล้างถ้วยเก่า <laughs> นี่คือทางหลังจะไปสุดตรงนู้นจ้ะนั่น ตรงต้นนี่ต้นเขาเอิ้นหยังจ้าต้นยูคาวะนี่จ้า เดี๋ยว หลวงตาแล้วว่าเราจะถางแล้วจะเผาออกให้หมดแล้วค่อยๆเฮ็ด นี่จ้า จ้างคนเรากะ บ่ได้ ดังใจปานนั้นแหมจ้า แต่ว่าหลวงตาเราเฮ็ดแปลนมาครั้งจ้าเพิ่นอันนี้คือบริเวณหลังบ้าน ป้าๆยายๆคิดว่าหลังบ้านเนี่ยเปิ้นควรสิเฮ็ดหยังดีจ้าที่แบบ ที่จากหน้าบ้านมาจากพูนจ้าพุ่น ไกลๆพุ่น ติดถนนอยู่หม้องแปลงผักพุ่นละจ้าหน้าบ้าน มาแล้วจ้าสองอันนี้ ที่เนื้อที่นี่ก็คือ4ไร่จ้าที่เปิ้นไปถ่ายคลิปที่ว่าเพิ่นสิสร้างโครงการไอ้หมู่บ้าน ขึ้นอีกนะจ้าเนื้อที่ทอๆกันแต่ประมาณเดียวกันแต่ของเพิ่นมันบ่มีสิ่งปลูกสร้างมาเลยค่อนข้างที่สิกว้าง แต่ของเปิ้นมันมีสิ่งปลูกสร้าง มันเลย ดูเหมือนจะแคบค่ะ แต่ก็ไม่แคบ ค่อนข้างจะรกทางหลัง เดี๋ยวเพิ่นสิมุดไปปองเก่าไปทักหาหลวงตา แซลมอนทำอะไร อันนี้ก็น้ำดอกไม้สีทองอันนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวยเด้อจ้าต้นนี้ อันนี้เป็นหม่องไว้ฟืนคุณยายบัวลี หม่องเก็บฟืนจ้า วันนี้รีวิวบ้านนะคะ อันนี้ก็ เป็น แม่เอิ้นว่าหม่องเก็บของแต่เป็นบ้านก็ได้ ท่านสำหรับ ที่มักอยู่แบบกระทัดรัดนี่หลังนี้สามารถเป็นบ้านได้จ้ะ หลวงตาเปลี่ยนสุดแล้วเปลี่ยนใส่รองเท้าบูทแล้วจ้ะ นี่จ้ะที่เปิ้นเคยถ่ายแล้วล่ะจ้ะเนี่ย ทางนี้คือหลวงตาเฮ็ดอันมันก็เป็นหกๆคือกันนี่แหละจ้ะแต่ว่าหลวงตาเฮ็ดแปลนเหรอ จ้ะ กำลังสิเฮ็ดปีกแล้วเราเปลี่ยนหลวงตาเราเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูทแล้วจ้ะ อะไรคะนางแดง ทำอะไรคะลูก ฮะ แผนกแยงแล่นน้ำเตี่ย เฮ้ยผู้ง่าย อีผู้ง่าย อีผู้ง่าย เสียงไอ้จันมาเตี่ยเนี่ย แฮนบาแดง แฮงบาแดงแฮนอีหลี เอามาปิดคลิปให้หน่อยค่ะเดี๋ยววันหลังหนูจะพารีวิวใหม่เร็วๆ เอากางเกงขายาวคือเหลือซ้ำนั่นลูก
ย่างไปหา
สวัสดีค่ะก่อนมือลุ้นนุ่งจันสิพารีวิวบ้านไหมจ้าไหม
สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าน้องจันมินสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าน้องจันมินจะรีวิวบ้านน้องจันมินเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้น้องจันมินขอจบก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า
น้องซัน